ดูรายชื่อนะครับผู้เล่นทั้ง 2 ทีมครับวันนี้11คนแรกนั้นมีส่งใครเฮเบตตี้ขยับแล้วก็ปั่นโค้งลูกนี้เรียกโอ้โหชนเสาครับโอ้โห แบบพุ่งไม่ถึงกันด้วยครับว่า
โอ้โห เกือบไปแล้วครับไลของเฮเบตตี้ โอ้ไปกระแทกเสาออกมานะครับเหลี่ยมขวามือของแซมมวน
นี่เป็นสิ่งที่ศรีสะเกษเองก็ถือล้างกลับมา ชุมพลเปิดหยอดเข้าไปลูกนี้ชงให้ลูคัสแล้วดีดลูกนี้โอ้โหจนคานครับเฮเบตตี้วันนี้ไม่มีดุดครับในการวางเท้าแล้วแต่ว่าบอลก็ยังอุตส่าห์ไปชนคานครับ โอ้แซมโบนั้นสารภาพแล้วครับไม่ไหวจริง นี่ครับ
คือถ้าลูกลักษณะนี้เป็น
โอ้โหทุ่มมาสั้นๆเล่นกัน เปิดเข้าไปข้างในโฉบมามงลูกนี้โอ้โหเวนทอนว่าไม่ตรงกรอบครับเอกลักษณ์กับอภิวัฒน์น่าสับสนแล้วครับ
ใช่ไม่มีใครเข้าไปเล่นสักคนนะครับไปปล่อยให้อันพร เร็วมากเหมือนกันนะครับว่า
เฮเบตตี้ปั่นลูกนี้มาแล้วก็โอ้โหไม่เข้ากรอบครับ แต่แซมบวนก็ขยับ
แต่ว่า แน่นอนนะครับบอลลูกนิ่งจากซ้ายของเฮเบตตี้แบบนี้นี่
ล่วงเลยครับยันกับชุมพล ผู้สินยังให้เล่นต่อได้ครับได้เปรียบอยู่ธิวัฒน์ปั่นเข้ามาแล้วโอ้โห โฉบไปนิดเดียวครับ ตัวดนครับ ปฐมชัยยอดวางหน้าลูกของโขกเช็ดต่อมาลูคัสถึงด้วยตากุแล้วเบียดกันลูกนี้ล้มลงไปอ้าวเสียจุดโทษครับโอ้โห ทศพร ว่าไปเสียท่าใบเหลืองด้วยครับ
ก็อยู่ในจังหวะไม่ได้ถึงกับ อันตรายด้วยนะครับแต่โอ้โหเข้าไปช้ากว่า
ดูครับ
จากลูคัสครับโหม่งตั้งไป
โอ้แต่ก็ทศพรเองก็ดูแล้วมา แล้วก็ยิงเลี้ยวโอ้โหลอดขาไปนิดเดียวครับโอ้แซมมวลปอครับเกือบจะเซฟได้แต่ก็ 1-0 ครับราชบุรี โอ้โห
ไปถูกทางแล้วคือยิงไม่ได้ห่างกลางประตูเท่าไหร่เฮเบตตี้ลูกนี้เน้นเอาหนักหลังเท้าแล้วบอลมันเนี่ย
จริง ยังอยู่ปฐมชัยครับก็ยิงได้เหมือนกันยิงเองก็ปั่นโค้งมาเสาแรกยังคว้าไว้ได้ครับแซมมวล ชุมพลสาดขึ้นมาข้างหน้าลูคัสชงมาดีมากครับยานิกครับพื้นที่มีหยอดกลับมาลูคัสมงลูกนี้ปัดไว้ได้ครับว่าสมุนปอคันนิงแฮม อุ้ยการเชื่อมกันต่อบอลข้างหน้านี่น่ากลัวครับราชบุรี
โอ้เล่นกันแค่2คนเองนะครับแล้วให้มามั่นยำจริงๆครับ
บอลลาก หยอดมาตามช่องสวยครับแล้วยิงหนามน้ำชนเสาอีกครับโอ้โหยานิก ว่า ยกกลับมาใหม่บอลฉลับแล้วออกหลังครับเป็นลูก
ต้องไปแล้วลูกนี้นี่ขยกตามมายิงได้เลยนะครับอัด
ขึ้นมาเป็นแผงเลยครับเปิดทะลุขึ้นมาแตะไว้ได้ยุทธนาบอลกระชอกจับบอลกวิดยิงข้ามคานครับโอ้โห
ให้บอลยัดมาดีนะครับยุทธนาก็พักดีครับลูกนี้เนี่ยไปติดที่เอกลักษณ์แล้ว
ตัดเข้าในยุทธนาไหลกลับมาบอสควิดขวาสุดไม่เห็นครับคืนกลับมาหลังจิรวัฒน์ยิงเลยครับไม่ตรงกรอบโอ้โห แม่
ขาดจังหวะสุดท้ายจริงๆครับศรีสะเกษครึ่งหลังก็พยายามเต็มที่
ศรีสะเกษ ยังมีโอกาสที่จะรักษาสถิติไม่แพ้ในบ้านนะครับเปิดเข้ามาแล้วโค้งลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห1-1ครับลูกนี้
โอ้
ว่าบงเจ็ดขาดมาภูดลสมรชาติครับไม่ทันขาดคำมาแล้วครับ1-1
ทำมาได้ยอดเยี่ยมสถิติไม่แพ้ใครในบ้านตัวเองไม่ได้ต่อไปไม่ล้ำหน้านะครับการยืน ตำแหน่งของภูดลเนี่ยอยู่ในแนวเดินกับกองหลังราชบุรีอยู่แล้วแล้วโอ้โหดูโรซิมี่ให้บอลน้ำหนักดีมากๆครับจ่ายยัดเข้าหาตัวเลย
โอ้โห เป่าไปแข่งขันเลยครับศรีสะเกษ FC ก็ เปิดบ้านเสมอกับราชบุรีมิตรผล FC ครับ1-1
ก็ถือว่า ตีเสมอได้ทันเวลานะครับสำหรับทางศรีสะเกษถึงแม้ว่าจะเสียสถิติชนะรวดในบ้านแต่อย่างน้อยวันนี้ก็รอดพ้นจากความพ่ายแพ้มาได้เนื่องจากว่าเป็นทางฝั่งทีมเยือนราชบุรีนะครับที่ได้จุดโทษในช่วงทดเวลาครึ่งแรกของเฮเบอร์ตี้เฟร์นันเดสให้ ทางทีมเยือนบุกมานำก่อน 1-0 ก่อนที่ทางศรีสะเกษจะมาเร่งเครื่องแล้วก็ทำได้สำเร็จในช่วงทดเวลาการแข่งขันครึ่งหลังเนี่ยนะครับภูบดลสุวรรณชาติมงจ่อเข้าไปก็ทำให้แบ่งกันไปทีมละ1คะแนนครับตอนนี้ทั้ง2ทีมเล่นไปแล้ว ทีมละ10นัดนะครับทางศรีสะเกษเก็บเพิ่มเป็น14แต้มส่วนราชบุรีเก็บเพิ่มเป็น17แต้มก็ต้องไปลุ้นเรื่องของการ อยู่ในอันดับไหนของตารางอีกทีนึง ดูจากผลการแข่งขันคู่อื่นด้วยกลางสัปดาห์ครับพุธที่11พฤษภาคมนี้ทางราชบุรีมีคิวเล่นในบ้านพบชลบุรีในขณะที่ศรีสะเกษต้องบุกไป